มะแว้ง มะแข้ง มะเขือพวง ผักชนิดเดียวเอิ้นได้สามอย่างนี้พี่น้อง นี่เอาเต็มๆเลยครับ คำโอโอพี่น้องแซ่บๆนำกันคำแรกแหกมัน ครับจวดบึ้มฟ้าบึ้มพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม <coughs> มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ กับเดี่ยวน้อยซอยเดิมนะครับผม มื้อนี้สิพามา กิน ตำบักหุ่งใส่ หอย ได้บักหอยมาพี่น้อง ได้บักหอยมา โอ้ย แหนทรงผมเท่วะพี่น้อง ได้บักหอย บักหอย ได้บักหอยมาครับ กับบักเขือ บักเขือเปราะ บักเขืออิหยังวะ บักเขือ เขือลาย เขือหยังบุ อันนี้ มะแว้ง มะแข้ง มะเขือพวง ผักชนิดเดียวเอิ้นได้สามอย่างนี้พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นมะแข้ง ภาษา กลางก็เอิ้น มะแว้ง อีกกลางหนึ่งอีกจักกลางได้บุ เขาเอิ้น มะเขือพวงว่าซั่นว่า อันนี้บักหอย บักหอยบ้านเฮากับบักหอยนี่ล่ะ ครับพี่น้อง มาครับ เตรียมกับข้าวกับปลามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นเมนูตำบักหุ่งนะฮะ คลิปนี้ฝากถึง หนุ่มสกล คนโก้ครับ พี่นุชนะฮะ FC คือกันเด้อพี่น้อง FC คือกันเด้อครับ ไอ้ หนุ่มสกลคนโก้ครับ พี่นุช หญิงนุชนะสั่น เอา FC มาติดตามผมนำแน่เด้อ FC หนุ่มสกลกับ FC พี่นุชเด้อ ของผมคนบ่ทันหลายพอเพิ่นหรอก เนาะพี่น้อง มาครับ เตรียมกับข้าวกับปลามาแซ่บๆ คำแรกแหกหมานคือเก่าพี่น้อง รวมมิตรนะพี่น้องนะ รวมมิตร นี่เอาบักหอย บักแข้ง แข้งแล้วพี่น้อง เอาเกี๊ยบพ่วงนั่นแหละ มะแว้งนั่นแหละพี่น้อง แล้วบอก นี่นะพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ย ขอใส่มือจักหน่อยเด้อ นี่ เอาเต็มๆ เลยครับ คำโอโอพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน คำแรกแหกมัน ครับ จวดบึ้ม ฟาดบึ้ม พี่น้อง จั่งซี้เลยพี่น้อง แซ่บ มันมีบักเขือเปราะ คือเก่าพี่น้อง คือเก่า ข้าวติดมือ เนาะ หัวหอยห่าง คันบ้านเฮาหัวห้วย หัวหอยอยู่ห้วย สุดยอด สุดยอดหม่องหั่นล่ะเพิ่นว่า บ่ได้ปลาก็หาหอย ตำบักหุ่งผมมื้อนี้ พริก 100 เม็ดเด้อ 100 เม็ด 100 เม็ด ฟังดีๆ เด้อ 100 เม็ดเด้อพี่น้อง พี่น้อง แซ่บๆ เผ็ด เผ็ดตายพี่น้อง มื้อนี้เผ็ดตายบ่เหลือง สิเอารสชาติสองอย่างนี่มาร่วมเบิ่งว่าอันใดมันแซ่บกว่ากัน อันนี้มันสิรสชาติแน่ บักเขือนี่มันสิรสชาติคือบักเขือคืนบ้านเฮา มันสิหืนๆ จักหน่อย นี่มันสิหวานๆ อันนี้ก็หืนเนี่ย ผู้กินบ่เป็นก็กินบ่ได้พุ้นล่ะ เข้าที่มือเอาพี่น้อง แซ่บ แซ่บคือเก่า หัวหอยพี่น้อง หัวหอย เห็นบ่ เห็นหัวหอยบ่พี่น้อง หัวหอย มื้อนี้เห็นกับพี่นุชเพิ่นเฮ็ด กินมันก็แซ่บ ผมเลยเฮ็ดลองเบิ่งมื้อนี้ ผมเฮ็ดลองเบิ่ง มันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ สุดยอด สุดยอดว่าล่ะพี่น้อง แซ่บสุดๆ เป็นแบบว่า คลิปที่แล้ว <coughs> คลิปที่แล้ว คลิปใดคันผมบอกว่าผิดนี่มันแปลกเด้พี่น้อง มันสิเว้าผิดๆ ถูกๆ ลิ้นพันกัน อยากฮู้ว่าเป็นหยังผมคือลิ้นพัน ผมบอกภาษากลางกับภาษาบ้านเฮา บัดนี้ เวลาไปบอกภาษาภาคกลาง ให้ตกอีสาน พอมาบอกอีสานนี่มันสิเป็นลิ้นพันๆ กันจักหน่อย มันสิคำนวณบ่ถืกพี่น้อง มันสิเออเลอเออเลอจักหน่อย ผู้ใดเคยเป็นแน่ ว่าอีสานก็บอกภาษาภาคกลาง มันสิล้วนๆ สุดๆ สุดๆ เลยมื้อนี้ แซ่บ แซ่บคัก จะเสียอย่างเดียวพี่น้อง ข้าวติดมือ เสียอารมณ์ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จ้ะ ได้กำลังใจย้อน <coughs> ปลายนิ้วมือนิ้วเดียวของพี่น้องนี่แหละเนาะ ให้กำลังใจผมนำเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ได้กำลังใจจากพี่น้องนี่แหละเนาะ แซ่บบักคัก ก็สั่งแนวเดียวข้าวติดมือพี่น้อง มันปั่นบ่ได้พี่น้อง มันติดมือ แซ่บ เผ็ดพี่น้องแม่ตำเผ็ดแห้ง น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ สุดๆสุดๆพี่น้อง เอามาเบิ่ง เพื่อคลายเครียดเด้อหิวข้าวก็เอามาแซ่บนำกัน เพื่อเป็น แนวทางให้พี่น้อง ได้เฮ็ดกินเนาะกะคิดหยังพอผมก็เอามาเฮ็ดให้กิน ช่วงนี้มัน มีโรค อิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นผิวหนังของงัวแหม เป็นตุ่มๆนะ ว่าสิซอยจุให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ผู้ใดอยากเบิ่ง คันเบิด ประมาณเบิดโรคนี้ล่ะพี่น้องมันสิซ่าๆแหน่จักหน่อยผมก็สิเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อผู้ใดอยากเบิ่งก็ คอมเมนต์มาบอกผมเด้อพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดคลิป อิหยังอยากให้ผมกินหยังก็ คอมเมนต์มาบอก ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ หยังล่ะ เยอะมันอันเนี่ยว่ามันหยังนี่นึกบ่ออกคิดบ่ออก ของผมก็สิ เน้นไปทาง อาหารอีสานมากกว่าเด้อพี่น้องสิเฮ็ด อาหารอีสานอีสาน บ้านเฮาหั่นล่ะ เฮ็ดให้กินลองเบิ่ง ผู้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนบ่ได้กินคือเฮา ต่างประเทศจั่งซี้นะ แต่กินอาหารอีสานอยู่แต่รสชาติมันก็สิบ่คือ กันเนาะ ก็แก้ขัดไปก่อนได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บางคนผมอยากเป็นเด้อาหารอีสานแต่สมมุติว่าอยู่ ต่างประเทศเนี่ย อังกฤษเกาหลี ญี่ปุ่นจั่งซี้นะ หลายๆประเทศที่บ่ได้อยู่ในเมืองไทยเนาะ คิดอยาก มันก็สิรสชาติบ่คือกันปานใดเนาะพี่น้อง ก็ กลับมาก็จั่งค่อยว่ากันเนาะกินมี แบบ ทดแทนกันแบบแก้ขัดไปก่อนซี้นะ ตำบักหุ่งก็สิ ขึ้นมาบ้านก็จั่งค่อยห่อลงไปหลายๆ เนาะ กินหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่งนี่แหละเนาะกินหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่งน่ะ เนาะ สร้างอย่างเดียวเขากินเนื้อ เผ็ดๆ พี่น้อง เหงื่อก็มา ขี้มูกก็ไหลแล้วบัดนี้ หัวหอยครับพี่น้อง หัวหอย หายากแฮง ตัวเสียกิน หนาวเป็นนี่พี่น้อง งุ่ม แข็ง อาย หื้อหนีกันนี่พี่น้อง มาแข่งเลย ช่วงนี้กะเสียงก็สิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง สิเห็นตัดต่อดูๆ นี่ ย้านโทรศัพท์ดับ เลยไปสต็อปไว้ ถ่ายใหม่ โทรศัพท์ฮ้อนแล้วมันมักดับพี่น้องเอ้ย ครับผม <coughs> ฮ้อน คลิปนี้กะพามากินตำบักหุ่ง คืออยาก คือเก่าพี่น้อง ตำบักหุ่งกับหัวหอยนะครับ เผ็ดๆ จักหน่อยมื้อนี้ มันฮ้อนก็เลยอยากกินเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง น่ะ เห็นบ่ กินแซ่บ <laughs> กินแล้วแล้วมันก็สิเผ็ดจักหน่อย เออ <sighs> ปากหอยเด้พี่น้องมาเนี่ย เอาละนะครับพี่น้อง พอหอมปากหอมคอนะครับ คลิปนี้กะวาจาใดกินบ่สุภาพ เอ้ย วาจาใดบ่สุภาพ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กะเฮ็ดเพื่อพี่น้องผู้ที่อยู่ต่างถิ่น หรืออยากกินกะอยากกินส้มตำ อยากกินหัวหอย อยากกินที่ผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ กะเบิ่งผมแล้วกะคิดอยากกะลองไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่ติดๆขัดๆจักหน่อยเด้อ กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ทันได้คล่อง บ่ทัน ขอโทษเด้อ เลอ เลอ <laughs> ฮอดไสแล้วล่ะ <laughs> กะสิบ่ทันคล่อง เว้าบ่ทันเก่ง กะสิหัดอยู่พี่น้อง กำลังฝึกตัวเองอยู่ กำลังฝึกการเว้า การจา การกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันใดบ่ดีกะบ่ต้องเก็บเอาไปคิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ซีเรียส เฮ็ดแบบสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังมากมายครับผม กะมาตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนสิไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ผมนำเด้อพี่น้อง กะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ๆ ก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้เห็นนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ นอกจากคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม